สวัสดีครับ วันนี้เราได้รถมาใหม่นะครับ เป็น MG Camper Van สวยๆ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลย ตัวนี้เรามีตู้เย็นนะครับ Barbeque น่าจะ 30 ลิตรนะครับ สวยๆ มีลิ้นชักให้เรียบร้อย ระบบล็อก นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ตกแต่งสไตล์หรูหราเหมือนเดิมนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น สุขภัณฑ์สวยๆนะครับ เป็นไฟเบอร์กลาสอย่างดี น้ำหนักเบานะครับ มีกระจกให้ด้วย น้ำหนักเบาเหมาะกับการเดินทาง ไม่เป็นภาระให้กับรถนะครับ ระบบไฟคันนี้มีให้ครบนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ระบบ 24 โวลต์ 314 แอมป์ มี อินเวอร์เตอร์คันนี้แปลงไฟ 220 โวลต์นะครับ 8,000 วัตต์ เหลือเฟือนะครับ ระบบ safety เบรกเกอร์ตัดทุกอย่างนะครับ ชาร์จ 3 ระบบ โซลาร์เซลล์ ไฟรถ แล้วก็ไฟบ้าน แบตเตอรี่นี่ของโทนี่บ็อกนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ใช้ยาวๆครับ Infinity อยู่ได้ 3 วันสบายๆครับ ด้านหลังก็เป็นประตูแบบปุ๊บตู้กับข้าวนะฮะ เปิดซ้ายเปิดขวา จัดเป็นห้องรับแขกนะครับสำหรับนั่งทานข้าวได้ 3 คนนะครับขั้นต่ำมีทีวีมีแอร์มาให้ครบนะครับ ด้านบนตกแต่งเป็นไม้ระแนง แอร์สวยนะครับ ประหยัดไฟด้านข้างมีม่านให้ครบนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้เป็นที่นอนให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้มาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็นลิ้นชักเก็บของนะครับ ดูนะ รูปแบบที่นอนนะครับ ตอนนี้ ก็กว้างประมาณ 140 เซน 140ถึง145 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย 180 เซนนอนได้ เดี๋ยวผมลองเทดูผมสูง 180 เซน นะครับ นอนพอดี นอนตรงนะ สบายเลย แล้วก็ระบบไฟ ตรงนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทัชสกรีนนะ ทัชสกรีน ตามนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ MG นะครับ พวงมาลัยสวยๆนะฮะ มาดูไมล์กัน ไมล์ใช้น้อยครับ 34,000 โลเท่านั้นเอง ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ระหว่างที่อยู่กับเราก็ได้ไป test บ้าง แล้วก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องเสียงครบนะครับ จอ Android สวยๆนะครับ งานพลาสติก งานคอนโซลเหมือนใหม่ทุกประการ ใช้รักษามาก แล้วก็ตรงนี้ครับ จะมีคันเร่งไฟฟ้าของ ECU ช่วยในการขับขี่นะครับ smooth แน่นอนในการออกตัว ปีนเขาขึ้นเขาสบายครับ แรงม้าเหลือเฟือ เป็นเครื่องดีเซล เป็นเครื่องดีเซลสำหรับออกเดินทางท่องเที่ยวทริปเมืองหนาวตอนนี้นะครับ มาเลย ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ บนหลังคาประมาณ 300 วัตต์ แอร์ไฟฟ้า 24 โวลต์ มีให้ครบครับ